สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 2 มิถุนายนปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 4 กับ 7 20 21 24 25 27 70 71 72 74 75 77 58 74 57 275 471 จับคู่ก็ 25 52 47 74 57 75 42 24 เนาะก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อของเราแตก3เนอะเมื่อคืนนี้ ทั้ง 5 4 2 4 3 ตัวด้วยเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไป V อังกฤษ 1 กับ 4 2 กับ 5 1 0 1 2 1 3 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 7 1 9 นะ 4 0 4 1 4 2 4 5 4 7 4 9 นะคะ 1 4 2 4 5 1 7 1 4 2 4 0 หรือจะจับคู่ง่ายๆก็ 1 4 4 1 2 5 5 2 4 5 5 4 1 2 2 1 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเยอรมนี 6 กับ 9 3 กับ 7 6 0 6 3 6 7 6 9 9 0 9 1 9 3 9 7 นะคะ 6 9 3 4 6 7 3 6 0 3 9 7 6 9 9 6 3 7 7 3 7 9 9 7 นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ทั้ง3แนวทางนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ